สวัสดีนะคะคุมาโกะซึเรโร่นะคะ วันนี้ก็เป็นการเพลงฟูว่าฟูว่านุ่มฟูในใจของทุกคนเองนะคะ น่ากลัวอะ คนอื่นพูดจาน่ารักน่ารักกัน พวกเธอบอกว่าเอาอีกเอาอีก คนอื่นเวลาเขาพูดจานุ่มฟู พวกเธอบอกว่าเอาอีกครับเอาอีกครับ พอเซรุพูด พวกเธอบอกน่ากลัว พวกเธอมันสองมาตรฐาน ไม่ต้องมาขำเลย โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าหนึ่งสองสามไป let's go ความพยายามในการเหลี่ยม ทุกคนคิดว่าใครที่ดูพยายามเยอะที่สุด หนูขอพูดเลยแป๊บหนึ่งหนูให้หนูใส่คะแนนให้ตัวเองก่อนเลยนะทุกคน ความพยายามของซลูเนี่ย ศูนย์จุดห้า เพราะไม่เคยพยายามเลย แต่ว่าหนูให้คนนี้เดบิลุนจัง ความพยายามสูง สูงมากๆ อยู่ที่ แปดสิบ หลายครั้งหลายหนที่เด็กคนนี้นะนะ วางแผนจะแกล้งใครสักคนหนึ่ง มันก็มักจะมีเรื่องราวที่ทำให้โป๊ะแตก รู้สึกว่าน้องต้องใช้ความพยายามสูงแล้วเวลาที่ที่น้องแบบแกล้งแล้วไม่สำเร็จเนี่ยน้องก็จะแบบเฮ้ยทำไมเดี๋ยวเตรียมตั้งนานเนี่ยทำไมมันไม่เนียนทำไมมันไม่ได้เนี่ยอ่ะก็จะมีความโวยวายเพราะว่า เพราะว่าน้องเตรียมมานาน ส่วนแอคชิล่าแอคชิล่าเอาไปเลย แอคชิล่าเนี่ยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ด้วย จริงๆ แต่มันทะลุหลอดไปแล้ว ความพยายามของแอคชิล่าเนี่ยหนึ่งพันนะคะ ไม่ต้องพูดเยอะคนเนี่ยหนูว่าทุกคนรู้กันหมดแหละ เอมิจังเนี่ยใกล้ๆหนูเอมิจัง ไม่ต้องมีความพยายามเลย ถ้าเอมิจะเหลี่ยมอะไรขึ้นมานี่แค่ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์เออเพราะว่าจริงๆแล้วเอมิเป็นคนเก่ง เออเป็นคนแบบจิตวิทยาเยอะอะไรแบบนั้น อืมแล้วก็ปกติน้องไม่ค่อยไม่ค่อยที่จะเหลี่ยมอะไรเท่าไหร่ด้วย บุนี่จริงๆ บุนี่ค่อนข้างน้อยเลยนะเพราะบุแทบไม่เหลี่ยมไม่แกล้งใครเลยอยู่ที่ห้าด้วยซ้ำเอมี่แต่จะมีลูกล่อลูกชนจะมีเทคนิคติ๊กแต๊กติ๊กแต๊กเยอะอ่ะแต่โซเดียบุเนี่ย ตรงแบบตรงตรงเฉงตรงฉิงอ่ะเออแบบน้องไม่เคยพยายามที่จะเหลี่ยมอะไรเลย ส่วนไมอาเนี่ยที่เขาจะเหลี่ยมทีนึงนี่ค่อนข้างเนียน บอกเลยทุกคนคนเนียนเนียนเออบอกเลยว่าเนียนเนียนมากอืมหนูให้อยู่ที่ประมาณห้าสิบ เดาไม่ได้ขี้แกล้งอยู่ครึ่งครึ่งแล้วกัน เออคนนี้เขาเชิงเขามีชั้นเชิงใช่ คนนี้เดาทางยากไม่รู้ว่าวันนี้จะมาไม้ไหนนะคะ คุณไม้อาส่วนแอคชิล่าเดบิลุนอันนี้คือไว้ใจไม่ได้ แต่เดาง่าย แต่เดาง่าย สรุปแล้วว่ารู้สึกว่าโมเอเนี่ยมีแต่คนไว้ใจไม่ได้ ยกเว้นโซเดียบุ คือทุกคนรู้ไหมว่าตอนเนี้ยรู้เริ่มคิดแล้วว่ารู้ว่าเป็นคนที่ไว้ใจไม่ได้ จนเริ่มน่าเชื่อถือ มันอาจจะดูเป็นประโยคที่เกสโนวาหน่อยๆ คือทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันไว้ใจไม่ได้อะมันก็เลยไม่ไว้ใจตั้งแต่แรก คือมันเดาไปได้เลยว่าเหลี่ยมร้อย จนตอนนี้รู้ก็เลยแบบหลอกใครไม่ค่อยได้ เออมันเหลี่ยมมันเหลี่ยมร้อยอยู่แล้ว พูดอะไรไปก็คือโม้ล้วน โอเคนั่นแหละ เพราะฉะนั้นสไลด์นี้เราจะจบกันที่ประมาณนี้แล้วกันนะคะ เราไปกันต่อที่สไลด์ต่อไปนะคะ สไลด์ต่อไปความเนียนโอ้โห แอชิราที่ต้องใส่เหรอ ไม่ต้องใส่มั้งศูนย์ ลบด้วย ไม่ใช่มันไปติดลบได้ปะแอชิราลบร้อย เดบิลุนเนียนบ้าง คนนี้ให้ให้หนึ่ง เป็นเรื่องที่ common sense เป็นเรื่องที่สมเหตุสมผล แล้วก็ ซื้อรู้หนูเนียนปะ อยากรู้ว่าความเนียนหนูมันมีไหมอะหนูให้ทุกคนตอบแล้วกัน ลบห้าสิบ ลบห้าสิบเลยเหรอ แล้วทำไมอะคือคนที่เขาบอกว่าเหลี่ยมมันควรจะเป็นคนที่เนียนดิ ลบล้าน ลบร้อยทำไม ไม่เนียนตรงไหน คือทุกคนหนูน้อย หนูต้องน้อยกว่าพี่แอดจี้อยู่แล้วเขาจะไม่หมายถึง หมายถึงหนูต้องเนียนมากกว่า เออ คนทุกคนให้หนูเนียนน้อยกว่าพี่แอดจี้เหรอ มันเป็นไปได้เหรอ เป็นไปไม่ได้หรอก จริงๆเก้าสิบ อ่ะหนูลบให้หนูให้ลบเก้าสิบอ่ะหนูให้ <laughs> ส่วนเอมิบอกเลย เอคนเนี้ยเนียนร้อยทุกคน เอมิจังแหละเนียนร้อย เพราะว่าเอมิคือความถูกต้อง เอมิพี่ขอโทษนะ แต่ว่ามันต้องใช้คำนี้มาอธิบาย เพราะฉะนั้นเอมิพูดอะไร ทุกคนก็พร้อมที่จะปักใจเชื่อ เอมิทำอะไรก็ถูก ถึงแม้ว่าเรื่องมันอาจจะตังหงิดตังหงิด แต่ด้วยความที่แบบภาพลักษณ์และลุคของเอมี่มันพร้อมที่จะทำให้ทุกคนเชื่อว่าสิ่งที่เอมี่พูดมา เป็นเรื่องที่จริงและถูกต้อง มันรู้สึกได้ด้วยใจว่าเอมี่เนี่ยพูดจริง ต่อให้พูดไม่จริงเรื่องมันก็จะจริงขึ้นมา ส่วนไมอา ไมอาหรอ มันติดตรงที่ไมอาเส้นตื้นเนี่ยทุกคน <laughs> อยู่ที่ห้าสิบแล้วกัน ถ้าเตรียมมา ถ้าเตรียมมาจะเนียนมากคนเนี้ย คนเนี้ยทำเสียงเข้มเนียนมาก คนนี้เป็นนักแสดงที่ต้องอ่านสคริปต์ก่อน <laughs> ได้ตึงอยู่ตึงอยู่ส่วนโซเดบุ หุย ไม่เคยเจอบุโกหกเลยอะ <laughs> บุเป็นคนพูดจริงให้เหมือนโกหกอยู่ อยู่ที่แปดสิบเลยแล้วกันอะอยู่ที่แปดสิบ เป็นคนที่เนียนแต่ไม่ค่อยโกหก <laughs> พี่ พี่ดูอันแรกเปล่า พี่ดูดิ คือพี่รู้ป่ะคะแนนเต็มเท่าไหร่พี่ คะแนนเต็มสิบหนูให้พี่ร้อย คือหนูให้คะแนนความพยายามพี่ในร้อย ร้อยเลยนะ ส่วนอันนี้ความเนียนพี่หนูให้ลบร้อย พี่จุดกราฟทุกอันเลย ใส่ใส่ง่ายมาก มันแบบว่ามันไม่ต้องอะไรเลยอ่ะเอ้ย อันนี้ใส่แล้วนะพี่ชี่ สไลด์นี้ใส่แล้ว เทคนิคเนี่ยศูนย์หนูใส่ไปศูนย์มันก็เลยว่าง อ่าให้ให้เห็นนิดนึง อ่ะ อืม อันนี้ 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 นี่ใส่แล้ว อันนี้ใส่แล้วอ่ะลบสิบเทคนิคลบสิบอ่า แล้วก็ความจริงจังของเรื่อง ความจริงจังลบพัน
ลบพัน
ลบพันนะ ลบพัน เหยื่อหรือผู้ล่า เออ นี่ ถ้าถ้าไปทางซ้ายเนี่ยคือเหยื่อ ทางขวาที่ผู้ล่าก็ลบพัน
ลบพัน
มีลบพันเป็นเหยื่อ แล้วก็เหลี่ยมเวลาเกม เหลี่ยมเวลาเวลาเล่นเกมเนี่ยก็โหลบล้านเลยคนนี้ ไม่เคยเล่นเกมชนะ อันดับความชำนาญการ โอ้โห ยังต้องพูดอีกเหรอคนนี้นี่โหลบแปดล้ นโหลบแปดล้านนี่อ่ะ อย่าให้ถึงคิวฉันนะเด็กบ้า หนูรักพี่ขนาดนี้ พี่ชี่ ได้ยินเสียงกระสุนไหมรู้แบบอากาศได้ยินเสียงกระสุนไหมรู้แบบอากาศได้ยินเสียงกระสุนไหมรู้แบบอากาศ